แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
แรชฟอร์ดกลับมาซ้อมแล้วครับ แต่อนาคตกับแมนยูยังเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม ส่วนเอลังกาแม้จะอำลาทีมไปแล้ว แต่ยังช่วยให้ผีได้เงินเข้ากระเป๋าอีกครั้งจากดีลกับนิวคาสเซิลสรุปข่าวเด่นวันนี้มีอะไรอีกบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ
ข่าวแรกวันนี้คงเป็นข่าวที่เราตามติดอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับอนาคตของมาร์คัส แรชฟอร์ดของหน้าที่สโมสรเราปลุกปั้นมากับมือ มีการเปิดเผยภาพมาร์คัส แรชฟอร์ดดาวยิงทีมชาติอังกฤษ กลับมารายงานตัวที่สนามซ้อมแคริงตันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้จะได้รับอนุญาตให้พักเพิ่มเติม เพื่อจัดการเรื่องอนาคตในช่วงซัมเมอร์นี้ สถานการณ์ของแรชฟอร์ดกลายเป็นประเด็นร้อนที่แฟนบอลจับตามอง หลังจากที่เขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือคนใหม่ รูเบน อโมริม แรชฟอร์ดซึ่งเคยถูกปล่อยให้แอสตันวิลล่ายืมตัวในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้ว ปรากฏตัวที่แคริงตันเมื่อวันจันทร์และอังคารที่ผ่านมา แต่ไม่ได้ลงซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ที่เริ่มเตรียมตัวสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก แล้ว โดย The Athletic รายงานว่าเขาลงฝึกซ้อมแบบแยกเดี่ยว สะท้อนให้เห็นถึงสถานะที่ไม่แน่นอนในทีมปีศาจแดง ขณะที่สโมสรกำลังเร่งเครื่องสำหรับเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นซึ่งจะเริ่มต้นด้วยการพบลีดยูไนเต็ดที่สวีเดนในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ แมนยูไนเต็ดออกแถลงการณ์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าแรชฟอร์ดพร้อมด้วยอเลฮันโดร กานาโช เจดอน ซานโช อันโทนี และไทเรล มาลาเซีย ได้รับอนุญาตให้กลับมารายงานตัวช้ากว่าผู้เล่นคนอื่น เพื่อจัดการเรื่องอนาคตของตัวเองที่ยังคลุมเครือ อย่างไรก็ตามสโมสรยังคงให้ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกทางการแพทย์ และฟื้นฟูร่างกายที่แคริงตันตามปกติ ซึ่งแรชฟอร์ดเลือกที่จะกลับมาใช้บริการนี้ แม้จะมีข่าวว่าเขาอาจกำลังมองหาทางย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แหล่งข่าวภายในสโมสรเปิดเผยว่า นักเตะทั้ง ห้า รายนี้แสดงท่าทีต้องการย้ายทีม แต่ก็มีบางฝ่ายที่ใกล้ชิดกับนักเตะออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าว โดยยืนยันว่าบางคนพร้อมที่จะกลับมาซ้อมกับทีมตามปกติ สถานการณ์นี้ยิ่งทำให้อนาคตของแรชฟอร์ดกลายเป็นปริศนาที่น่าติดตาม ตั้งแต่รูเบน อาโมริมเข้ามาคุมทัพแมนยูไนเต็ดมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแนวทางการทำทีมแรชฟอร์ดซึ่งเคยเป็นดาวยิงตัวความหวังของสโมสร ดูเหมือนจะไม่อยู่ในวิสัยทัศน์ของกุนซือชาวโปรตุเกสผู้นี้ การตัดสินใจปล่อยตัวเขาให้ยืมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และการที่สโมสรพร้อมเจรจาปล่อยตัวในซัมเมอร์นี้ ส่งสัญญาณชัดเจนว่า ปีศาจแดงต้องการโละนักเตะบางส่วน เพื่อระดมทุนและสร้างทีมใหม่ ขณะที่แรชฟอร์ดและเพื่อนร่วมทีมบางส่วนยังอยู่ในช่วงตัดสินใจอนาคต ทีมชุดใหญ่ของแมนยูไนเต็ดกำลังเตรียมตัวสำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่อง โดยจะเริ่มต้นด้วยเกมพบลีดยูไนเต็ดที่สวีเดน ตามด้วยการเดินทางไปสหรัฐอเมริกา เพื่อแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ซึ่งจะเป็นเวทีสำคัญในการทดสอบทีมก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ คำถามที่ผมอยากรู้ว่าแฟนปีศาจแดงคิดอย่างไรกับสถานการณ์นี้ มาร์คัส แรชฟอร์ดจะตัดสินใจย้ายทีม หรืออยู่ต่อเพื่อพิสูจน์ตัวเองในทีมของรูเบน อโมริม หรือหากคุณเป็นเจ้าของสโมสร คุณควรที่จะให้โอกาสหรือปล่อยเขาออกไป อนาคตของมาร์คัส แรชฟอร์ดยังคงเป็นที่จับตามองของแฟนบอลทั่วโลก คุณคิดว่าเขาควรย้ายทีม หรือต่อสู้เพื่อตำแหน่งในทีมปีศาจแดง แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ
ข่าวต่อไป แมนยูเตรียมรับทรัพย์ก้อนโตจากดีลเอลังกา ซึ่งข่าวดีช่วยลุยตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ของสโมสร มีการรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังจะได้รับเงินก้อนสำคัญจากดีลการย้ายทีมของอ็องโตนี่ เอลังกา อดีตเด็กปั้นของทีมที่ปัจจุบันกำลังเป็นที่จับตามองในพรีเมียร์ลีก มาดูกันว่าเรื่องนี้จะส่งผลต่อทัพปีศาจแดงอย่างไร ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ ย้อนกลับไปเมื่อสองซัมเมอร์ก่อน อ็องโตนี่ เอลังกา ปีกดาวรุ่งชาวสวีเดน ย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งถือเป็นการตัดสินใจที่หลายคนมองว่าเป็นการปล่อยตัวที่สมเหตุสมผลในตอนนั้น แต่ล่าสุดเอลังกากำลังจะสร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ด้วยการย้ายไปนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยค่าตัวสูงถึง ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ พร้อมโบนัสที่อาจทำให้มูลค่ารวมแตะ หกสิบ ล้านปอนด์ ดีลนี้ทำให้นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้กำไรมหาศาลถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งนับเป็นการขายนักเตะที่ทำกำไรสูงสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ส่วนแบ่งจากดีลนี้ด้วย ตามข้อตกลงที่ระบุไว้ตอนขายเอลังกาให้ฟอเรสต์ปีศาจแดงจะได้รับเงินราว หกถึงเจ็ด ล้านปอนด์ ซึ่งถือเป็นโบนัสก้อนโตที่มาในช่วงเวลาที่เหมาะสมสุดๆ เงิน หกถึงเจ็ด ล้านปอนด์อาจดูไม่มากเมื่อเทียบกับดีลระดับ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์ในตลาดนักเตะสมัยนี้ แต่สำหรับแมนยูที่กำลังเร่งเครื่องในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ เงินก้อนนี้เปรียบเสมือนน้ำมันที่ช่วยเติมเชื้อเพลิงให้เครื่องยนต์ทำงานต่อได้อย่างราบรื่น ล่าสุด ทีมปีศาจแดงเพิ่งปิดดีลคว้าตัวมาเทอุส กุนยากองหน้าตัวเก่งจากวูฟแฮมตันด้วยค่าตัว หกสิบสอง ล้านปอนด์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของสโมสรในการเสริมทัพ และที่กำลังเป็นประเด็นร้อนคือการเจรจาคว้าตัวไบรอัน เอมเบโม
ปีกตัวเก่งของเบรนท์ฟอร์ด โดยแมนยูยื่นข้อเสนอไปที่ หกสิบ ล้านปอนด์ แต่เบรนท์ฟอร์ดยังยืนยันต้องการ หกสิบห้า ล้านปอนด์ เงินจากดีลเอลังกาอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ดีลนี้สำเร็จลุล่วง ด้วยการเพิ่มงบประมาณหรือใช้เป็นส่วนหนึ่งในการเจรจาเพื่อปิดช่องว่างเพียง ห้า ล้านปอนด์นี้ การได้รับเงินจากดีลเอลังกาไม่เพียงแต่ช่วยในเรื่องงบประมาณเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการบริหารจัดการที่ชาญฉลาดของแมนยูในอดีต การใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งค่าตัวในการขายนักเตะทำให้สโมสรยังคงได้ประโยชน์จากความสำเร็จของอดีตนักเตะ แม้ว่าจะไม่ได้อยู่กับทีมแล้วก็ตาม เงินก้อนนี้จะช่วยให้รูเบน อโมริมและทีมงาน มีทรัพยากรเพิ่มเติมในการล่าตัวนักเตะที่เหมาะสม เพื่อยกระดับทีมให้กลับไปลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้า แล้วคุณคิดว่าเงินจากดีลเอลังกาจะช่วยให้แมนยูปิดดีลไบรอัน เอมเบโมได้สำเร็จหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณใต้คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคน
ข่าวต่อไปเป็นกระแสข่าวหลังจากที่แมนยูแถลงมอบเสื้อให้กับแมทิอุส คุนยาที่คว้าเบอร์ สิบ ของแมนยูในฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นสัญญาณบอกลาแรชฟอร์ด ดาวเตะตัวใหม่ไฟแรงจากวูฟแฮมตัน มาทิอุส คุนยาได้รับการยืนยันจากสโมสร ให้สวมเสื้อหมายเลข สิบ อันทรงเกียรติในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นี้ ซึ่งเป็นเบอร์ที่เคยเป็นของมาร์คัส แรชฟอร์ด ดาวยิงตัวเก่งของทีม สัญญาณนี้บ่งบอกอะไร หรือนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด มาดูรายละเอียดกัน เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด สร้างความฮือฮาด้วยการประกาศคว้าตัวแมทิอุส คุนยากองหน้าชาวบราซิลจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สด้วยค่าตัวสูงถึง หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ ดีลนี้ถือเป็นการเซ็นสัญญาครั้งแรกของสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ และเป็นการเสริมทัพที่แฟนๆ คาดหวังว่าจะช่วยยกระดับเกมรุกของทีม คุนย่าเซ็นสัญญา ห้า ปีพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก หนึ่ง ปี และเขาได้แสดงความตื่นเต้นอย่างมากในงานแถลงข่าว โดยบอกว่าการได้สวมเสื้อสีแดงของแมนยูคือความฝันตั้งแต่เด็กที่ดูพรีเมียร์ลีกที่บ้านคุณยายในบราซิล คุนย่าวัย ยี่สิบหก ปี เป็นกองหน้าที่มีความหลากหลาย สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองหน้า ปีก หรือแม้แต่เพลย์เมเกอร์ตัวรุก เขายิงไป สิบเจ็ด ประตูให้วูฟในฤดูกาลที่แล้ว และยังสร้างโอกาสในเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะการยิงจากนอกกรอบเขตโทษที่เป็นจุดเด่นของเขา ด้วยสไตล์การเล่นที่รวดเร็ว คล่องตัวและเปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ คุนย่าถูกมองเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในแผนการของกุนซือรูเบน อโมริม ที่ต้องการพลิกฟื้นทีมหลังจบฤดูกาลที่แล้ว ในอันดับที่ สิบห้า ซึ่งเป็นผลงานแย่ที่สุดในยุคพรีเมียร์ลีกของสโมสร
สิ่งที่ทำให้ข่าวนี้ยิ่งร้อนแรงคือ การที่แมนยูตัดสินใจมอบเสื้อหมายเลข สิบ ให้กับคุนย่า ซึ่งเป็นเบอร์ที่มาร์คัส แรชฟอร์ดสวมใส่มาตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า การตัดสินใจนี้ถูกมองเป็นสัญญาณชัดเจนว่าแรชฟอร์ดอาจกำลังจะอำลาทีม ตามรายงานจากแหล่งข่าวหลายแห่งระบุว่าแรชฟอร์ดซึ่งใช้เวลาครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้ว ยืมตัวกับแอสตันวิลล่าได้แจ้งสโมสรถึงความต้องการย้ายออก โดยมีบาร์เซโลนาเป็นจุดหมายที่เขาสนใจ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่านักเตะตัวหลังอีกหลายคน เช่น อันโทนี เจดอน ซานโช อเลฮันโดร กานาโช และไทเรล มาลาเซีย ก็ได้ขอเวลาพิเศษเพื่อจัดการเรื่องการย้ายทีมของตัวเอง ซึ่งอาจทำให้แมนยูต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในซัมเมอร์นี้ การมอบเบอร์ สิบ ให้กับคุนย่า จึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวเลขบนเสื้อ แต่เหมือนการส่งข้อความจากอาโมริมว่าเขาพร้อมเริ่มต้นยุคใหม่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ในวันแรกของการฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นที่แคริงตันเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า คุนย่าปรากฏตัวด้วยความกระตือรือร้น เขามาถึงสนามซ้อมก่อน แปดโมงเช้าในรถพร้อมคนขับ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะสร้างความประทับใจให้กับอโมริม และเพื่อนร่วมทีม คุนย่าได้พบกับเพื่อนร่วมทีมใหม่รวมถึงเดียโก้เลออน อีกหนึ่งนักเตะใหม่ที่ย้ายมาจากเซโรปอเตโน และนักเตะอย่างโจชัวเซิร์กซี่ แมทไทดือ และคอบบี้ไมนูที่กลับมารายงานตัวในวันนั้น การที่คุนย่าเลือกมาร่วมซ้อมตั้งแต่วันแรก แม้ว่าจะมีส่วนร่วมกับทีมชาติบราซิลในช่วงเดือนมิถุนายน แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทและความพร้อมในการเริ่มต้นบทบาทใหม่กับแมนยู เขากล่าวในสัมภาษณ์แรกกับสโมสรว่า นี่คือความฝันที่เป็นจริง ผมอยากลงสนามในเสื้อสีแดงและทำให้แฟนๆภูมิใจ ด้วยความสามารถในการสร้างโอกาสและการยิงประตูจากระยะไกล แฟนๆต่างคาดหวังว่าเขาจะเป็นตัวแปรสำคัญในฤดูกาลหน้า การเซ็นสัญญาคุนย่าเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการปรับทัพครั้งใหญ่ของแมนยูในซัมเมอร์นี้ มีรายงานว่าสโมสรกำลังเจรจาคว้าตัวไบรอัน เอมบูเอโม กองหน้าจากเบรนท์ฟอร์ด ด้วยค่าตัวราว หกสิบ ล้านปอนด์ และยังมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะอย่างวิกเตอร์ โกเกเรส แต่รายนี้น่าจะไปอาร์เซนอลมากกว่า คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู และชาวิเกียรา อาโมริมดูเหมือนจะตั้งเป้าหมายสร้างทีมที่มีเกมรุกดุดันและกองกลางที่แข็งแกร่ง เพื่อพาทีมกลับไปอยู่ในกลุ่มท็อปโฟร์ของพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตาม การปล่อยตัวนักเตะอย่างแรชฟอร์ดและคนอื่นๆ อาจทำให้แฟนๆ บางส่วนรู้สึกกังวล การที่สโมสรเลือกมอบเบอร์ สิบ ให้กับคุนย่าทันที อาจเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญหรือเสี่ยงเกินไป แฟนๆ จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ไหม และคุนย่าจะสามารถแบกรับความกดดันจากเบอร์ สิบ อันเป็นตำนานของสโมสรได้หรือเปล่า
เอาล่ะ ผมขอถามแฟนคลับปีศาจแดงหน่อยนะ คุณคิดว่าการให้เบอร์ สิบ แก่มาเทอุส คุนยาเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องไหม มาร์คัส แรชฟอร์ด ควรได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองต่อ หรือสมควรย้ายออกจากทีม อย่าลืมคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอลที่น่าสนใจแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ